วันนา คอยดูแลตะวัน พ่อของตะวันนั้นเป็นโจรชื่อพ่อหน้าสิงห์ แต่ว่าพ่อมีเมียสองคน และ ตะวันมีน้องชายที่ต่างแม่นั่นคือเจ้าเสือและก็ตะภาพนี่แหละที่อยู่ด้วยกันตลอดตะภาพหิวข้าวยังเนี่ย ไม่ดีมาก ทุกวันเนี้ยแม่สั่งห้ามตะวันไม่ให้ออกปล้นเฮ้ยอะไร อะไรตะภาพมีอะไรลูก มันชื่อไอ้เสือไอ้เสือ
เรียกถ้าคุณเล่นไม่ถูกเลย
แม่สั่งห้ามไม่ให้ตะวันออกปล้นตะวันเชื่อคำสั่งของแม่แต่พ่อกับ
เฮ้ย
อ้าว
พี่ไอตะวัน
เสือ โอ้โหนี่ จะนับถือหรือเปล่าเนี่ยเรียกทั้งพี่ทั้งไอ้ปนกันเลย
กูไม่จำเป็นต้องนับถือมึงเว้ย มองหน้าไปเว้ย อะไรนะ เฮ้ย
ไอเชนะพ่อมันลูกแชมป์ชื่อแชมป์
ไม่ใช่ลูกของมึงอะมึง
แชมป์ชื่อแชมป์ลูกแชมป์
เชนพ่อ
แชมป์
โน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นเชนดึงฉากอยู่
เสือ มีอะไรมาหาพี่นะฮะ
ไอพี่ตะวัน วันนี้ที่มาหาเนี่ย กูไม่ยอมแล้วนะเว้ยวันเนี้ย
ไม่ยอมเรื่องอะไร
อ้าว มึงเนี่ยนะ นั่งสะบัดนอนกระบิดหลังติดเสือข้าวแดกไม่เหลืองานการไม่ทำเราเป็นอาชีพโจรแต่มึงเนี่ยไม่เคยที่จะออกปล้นเลย
เสือ ถึงพี่ไม่ได้ออกปล้นแต่งานในซ่องโจรพี่ก็ทำไม่เคยหยุด นี่อีกอย่างหนึ่งที่พี่ไม่ออกปล้นเพราะไม่เชื่อคำสั่งสอนของแม่ พี่ไม่อยากออกปล้นคนอื่นมันเป็นบาป
เฮ้ย เราเป็นอาชีพนี้มึงกลัวบาปเหรอวะ ไม่รู้ละยังไงก็แล้วแต่วันนี้ มึงต้องออกปล้นพี่ไอตะวัน
พี่ขอพูดคำขาดเหมือนกัน เจ้ามาหาพี่ทุกวัน มาเขาไม่ปล้นพี่ก็ไม่เคยออกปล้นคำเดิมเลยพี่ไม่ไป ไปไหม ไม่ไปพี่ ไม่ไปเราไม่ไป
ไอ้นี่ยักหน้าศพ
บอกไม่ไป
ไปไหมมึงอะ
ไม่ไป บอกไปไหนก็ไปเลย
ไปได้
ไปหาพ่อมึง
ไม่เกี่ยวกับลูกกับเกี่ยวกับมึงอะ
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไอพี่ตะวัน มึงยืนยันคำเดิมได้ไหมว่าวันนี้มึงจะไม่ออกปล้น
เสือ พี่ขอร้องอยู่กับพี่ได้ไหม
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ กูจะฟ้องพ่อและมึง
เสือ
ต้องเจอดีแน่
อย่าให้มีเรื่องมีราวเลยเสือไม่เอานะ
พ่อ พ่อ
เสือ
พ่อ
พี่ขอร้อง
พ่อ
เสือ
พ่อ
ไอ้เสือ
พ่อ
มีอะไร
ฉันบอกเลยนะตอนนี้ฉันไม่ยอมแล้วนะพ่อ
อ่ะ
ทุกคนเนี่ยออกปล้นกันหมด แต่ไอ้ตะวันไม่ออกปล้น และแบบนี้ มันเป็นลูกแกมันไม่ออกปล้นมันกินแรงชาวบ้านเขาเต้
เดี๋ยวพ่อจัดการเอง
ยังไงล่ะพ่อ
อะ
อะไรนะ เจ๊ดอก บอกเจ๊ดอก
พูดให้ดีพูดให้ดี เดี๋ยวร้องไห้กูจะทุบให้
ไม่เอาน่าเกลียดแล้ว
ให้อยู่เฉยๆ
พ่อมันจะร้องไห้แล้วนะ
มึงอย่าเบะด้วยนะ
พ่อ
ถ้าเบะเดี๋ยวกูทุบให้
มันเริ่มเบะ
เข้มแข็งก็เป็นสไปเดอร์แมน
ฉันบอกพ่อไว้เลยนะหากแม้ว่าวันนี้
พ่อ
พ่อบังคับให้ไอพี่ตะวันออกปล้นไม่ได้ฉันในเสือคนนี้แหละก็จะไม่ออกปล้นตลอดชีวิต
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้เสือ
ไอ้เสือ
ไม่ปล้นเว้ย
ไอ้เสือ
เสือ
ไปแล้ว
มี
พ่อ
ไอ้ตะวัน
ซ่องโจรเขาก็เจ๊งอยู่วะ
ครับพ่อ
มึงทำให้น้องต้องระคายเคืองทำไม
คือ
ฮะ ไอ้แค่เรื่องออกปล้นแค่เนี้ย
พ่อ
มึงทำไม่ได้แล้วงานการทำเรียบร้อยหรือยัง
งานในซ่องโจรผมทำแล้ว
กูถาม พ่อ
พ่อ
เขาตีพื้น
พ่อ
หายมาเรื่องแล้วพ่อ
เขาตี
สภาพเงียบ
กูแค่ถามเฉยๆ
พื้น
เงียบเงียบสภาพพ่อ
เขาไม่ได้ตีเมือง
เขาตีเตียง
มึงไม่ได้ยินเหรอ
พ่อ พ่อคือ
กูแค่ถามลุงพ่อแค่ถามลูกพ่อแค่ถาม
เนี่ยมันลูกแกจริงๆเลยมันอื้อเหมือนแกเลย
พ่อ
ฮะ
พ่อก็รู้อยู่ว่าแม่สั่งห้ามให้ผมไม่ให้ออกปล้นผมกลัวเป็นบาปเป็นกรรมผมขอด้วยนี้ได้ไหมเรื่องอื่นผมช่วยพ่อได้ทุกอย่างแต่เรื่องออกปล้นผมไม่ขอปล้นนะพ่อนะ
พ่อ
ก็มึงไม่มีงานมีการทำแล้วก็ออกปล้นพร้อมกูจะเป็นไรไปล่ะ
พ่อ
ผมปล้นไม่ได้
แต่แกไปบังคับมันนะสัญญา3 ข้อเดี๋ยวแม่ก็รู้นะแกโดนนะ
เฮ้ย แม่มึงไม่รู้หรอกวันนี้แม่มึงไปเล่นไพ่
ว้าย
ไปออกปล้นนะ
ผมขอพ่อผมไม่ไปนะ
กูบอกให้ไป
ผมกลัวแม่
จะไปหรือไม่ไป
พ่อผมขอผมไม่ไปได้ไหม
เดี๋ยวนี้มึงดื้อ
พ่อ
ฮะไอ้ตะวันดื้อเหรอดื้อ
ผมไม่ดื้อหรอกพ่อ ผม พ่อ
มึงจะไปไหม
ผมขอแม่แม่แม่วันนาแม่แม่
พบกับคุณวันมีสาวนะครับนี่ครับน้องนุ่น
แม่ แม่ แม่ช่วยตะวันด้วยแม่ ช่วยตะวันด้วย
ไม่ต้องกลัวนะลูกนะแม่มาแล้วจะจัดการให้ลูก
แกถือไว้
พ่อเขาจะให้บังคับให้ตะวันออกปล้นตะวันไม่ไปเขาตีตะวันนะแม่
แม่รู้แล้ว แม่จะจัดการให้ ไอ้นา สิน
จ๋าแม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงกับกูเจอกัน
โอ้ยนี่มันไม่ได้โดนตีมันร้องอะไรวะเนี่ย กูยังไม่ทำอะไรมันเลยนะ
มานี่
อะไรนะ
แต่ ทำไม มึงมาคับให้ลูกกูออกปล้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะมึงตีลูกกูใช่ไหม
ใคร ใคร
มึงนั่นแหละ
ใครนะครับออกปล้น
มึงไงล่ะ
ตะวัน พ่อไม่ได้พูดอย่างนั้นใช่ไหมลูก ฮะ
พ่อครับ
มึงไม่ต้องไปถามลูกกูเลยฮะมึงก็รู้ดีอยู่แก่ใจถ้ามึงขัดคำสั่งกูมึงจะเจออะไรบ้างมึงจะต้องโดนกี่ที
สาม
ฮะ
ไม่ใช่แม่5 ที
โอ้ไอ้ลูกเหี้ย
นี่มึงโกงกูใช่ไหม5 ทีบอก3ใช่ไหมเหรอ ฮะ ไม่ต้องครวญคราง เป็นอะไรของมึง
ไม่ต้องไป
ฮะ
ไม่ตีแล้วนะไม่
ร้อง
อ๋อ
ตีแล้ว
ไม่พอใจใช่ไหมอ๋อมึงไม่พอใจกูเหรอไม่พอใจกูเหรอ อ้าว
แม่
อ้าว
พ่อ โดนตีแล้วทำไมแกมีอารมณ์แล้วพ่อ
ไม่ใช่เขาถู
ถู
ยังไง มึงจำได้ไหมที่สัญญากับกูไว้อะ มึงมานี่เดี๋ยวนี้เลย
พี่แม่ตีพ่อนะ
มานี่ เร็วๆสิ
พี่ ห้ามหน่อย
ไม่ได้ไม่ดีตีกู ตีกูจัง
ทำไม
พรุ่งนี้ไม่ไปกูเลี้ยงแม่งแล้ว
อ้าวทำไมไปโรงเรียนนะโดนกูแน่ พ่อ
สัญญา3 ข้อมึงจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้างตอบ ข้อที่1
กูจำไม่ได้
ข้อที่หนึ่งให้รักลูกมากกว่าลูกตัวเอง
ฮะ
ใช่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 
ข้อที่2
ข้อที่สองน่ะรักเมียไอ้กลัวเมียเหมือนกลัวแม่
ใช่
ถูก
ใช่
ข้อที่3สำคัญที่สุดเลย
อย่าบังคับลูกให้เป็นโจร
มึงไม่เคยทำตามเลยขัดใจกูใช่ไหมฮะมึงไม่ด่าไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหมใช่ไหม
แม่พอแล้วแม่
โอ้โหร้องงอด้วยเว้ย ร้องไม่ออกเสียงไอ้พ่อ
ทุบหลังพ่อดิ ทุบหลัง
ก็แกไปผิดสัญญาเขาอะเขาบอกแล้ว
ยังไง
ไม่ทำแล้วแม่จ๋า
ไม่รู้สึกเลยเหรอกูตีที่หน้ามึงเนี่ย
ไม่ มีอะไรเลย
ฮะ
รู้แล้วไม่ทำอีกแล้ว
ไม่มี
และ
พ่อเขาแปลงเพศแล้วแม่
ยัง
ตะวัน
ครับพ่อ
พ่อไม่ได้พูดอย่างนั้นใช่ไหมลูกบอกแม่เขาไปสิ
หุบปาก กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
พ่อแกนี่
มึงไม่ออกร่อนสักทีฮะ
พ่อไอ้นั่นมันโกรธแกใหญ่เลยนะดูนะ
กูถามว่ากี่โมงแล้ว
11:30
11:30 นี่มันยังไม่ออกปล้นอีกเหรอ มึงจะรอให้ติดเที่ยงหรือไงวะ
นั่นเป็นเรื่อง
หอยโจรนะไม่ใช่ข้าราชการ
ไป ไปได้แล้ว
เจ้าแม่จ๋าเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้นะจ้า
ขัดคำสั่งแล้วยังจะโดนอีก
แม่
ตะวันเอ้ยไปลูกไป
ครับแม่
ได้เวลาพักผ่อนแล้ว ไปกับแม่ลูก ไปกินนมแม่
โถจ้าแม่จ๋าไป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 
ไอ้วัน
ฮะ
กินนมแม่ก็ระวังนะมึง
ทำไมอ่ะ
อาจจะท้องเสียนมหมดอายุ
เฮ้ย
ปากดีนะมึงไปลูกไปกินนมนอนลูก
ไปแล้วนะพ่อนะ ครับไปไปลูกไป
ไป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 เดี๋ยวแม่จะตบตูดนะลูกนะ
ไป แม่ ครับ
ไอ้เสือก
ฮะ
ไงพ่อ
ไปลูก
ทำไมครับ
ออกปล้น
เออดีไปปล้นได้แล้วเนี่ยกี่โมงกี่ยามแล้ว
เออ
เอาไง
เจอผู้หญิงฆ่าแม่งให้ตาย
เออ
เจอผู้ชายจับมาเป็นผัวพ่อ
เฮ้ยผิดแล้ว
เมียพ่อ
ไปพ่อ ยิ่งเล่นผมยิ่ง